จริงๆ แล้วชาวประมงฟิลิปปินส์ชื่นชอบปลาการังเสือ ในบรรดาปลาการังป่าทั้งหมด เพราะราคาของมันสูงกว่าปลาการังตงสิงมาก บางครั้งราคาสูงกว่าถึง สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียว นี่อธิบายได้ชัดเจนว่าทำไมพี่ไห่กับพวกเขาถึงยอมใช้ปลาการังตงซิงเป็นเหยื่อล่อ นี่ก็เป็นอีกครั้งที่ได้ปลาตัวใหญ่หนักประมาณ สิบ กิโล ตัวใหญ่เหมือนเสือตัวหนึ่ง ราคาของมันสามารถชดเชยได้โดยตรงกับราคาของปลาดาวที่ใช้เป็นเหยื่อทั้งหมด ปลาหินเสือที่เรียกกันทั่วไปว่าเสือ ลำตัวมีสีเหลืองถึงน้ำตาลอ่อน สีทองเป็นสีที่สดใสที่สุด เป็นปลาที่ลอยอยู่ในตู้ปลา ลำตัวหนา ปากไม่ใหญ่ แต่ไม่เหมาะกับการว่ายน้ำระยะไกลอย่างรวดเร็ว ปลาหินบางตัวมีขนาดใหญ่พอสมควร ความยาวลำตัวอาจเกิน หนึ่ง เมตร น้ำหนักเกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัมก็ไม่แปลกใจ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสิบหก ตอนเช้า ชาวประมงที่ตำละโปอ่าวเมืองฉงไห่จังหวัดไหหนาน ที่ท่าเรือโบอ่าวจับปลาเก๋าน้ำหนักกว่า สองร้อยหกสิบ ชั่ง บริษัทอาหารท้องถิ่นแห่งหนึ่ง ซื้อไปในราคาสูงถึง สองหมื่นหกพัน หยวน เนื้อปลาเก๋ามีความอร่อยและสดใหม่ ได้รับคำชมจากผู้คนมากมาย ถือเป็นอาหารชั้นเลิศ มีความต้องการสูง ดังนั้นราคาของปลาเก๋าจึงเพิ่มสูงขึ้น เมื่อพี่หนวดลากตัวสุดท้ายออกมาจากถ้ำที่เหมือนกับเสือ ภารกิจตกปลาทะเลของพวกเขาสี่คนก็สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ แต่สิ่งที่น่าเสียดายในวันนี้คือ เพราะห้องโดยสารของเรือเล็กเกินไป ทำให้เสือสองตัวไม่สามารถทนได้ และจากไปก่อนเวลาเพื่อไปแจ้งข่าวกับพญายม หวังว่าในชาติหน้าจะได้เกิดมาแก้แค้น พี่ไห่พวกเขาตอนนี้คงอยากกลับบ้านใจจะขาด เหตุผลมันง่ายมาก เพราะพวกเขาไม่อยากตายแบบเสืออีก ถ้าตายไปแล้ว ราคาของเสือจะลดลงครึ่งหนึ่งทันที อาจจะต่ำกว่านั้นอีก ดังนั้นตอนนี้พวกเขาต้องเดินหน้าเต็มที่ หลังจากเรือประมงเทียบท่า ไฮเกอร์และทีมสี่ คนรีบขนของที่จับได้วันนี้ไปยังจุดรับซื้อ เจ้าของร้านก็ชั่งน้ำหนักอย่างรวดเร็วและเรียบร้อย ปลากระรังตัวใหญ่ที่สุดหนักถึง สิบสี่ กิโลกรัม สุดท้าย รายได้วันนี้รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เปโซ เทียบเป็นเงินหยวน สองพันสามสิบเก้า หยวน ในที่สุดก็มาถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการแบ่งเงิน คุณพันหนึ่งเขาพันหนึ่งฉันก็พันหนึ่ง พิธีการแบ่งเงินเต็มไปด้วยความรู้สึก พี่หายยังแกล้งเด็กเล่นเป็นบางครั้ง ตั้งแต่ประกันสังคมไปจนถึงเติมสินค้า แต่ละคนสามารถแบ่งเงินได้ประมาณ ห้าร้อย หยวน รายได้นี้สำหรับชาวประมงท้องถิ่นถือว่าค่อนข้างมาก ความสุขนั้นเรียบง่ายแบบนี้ วิถีชีวิตที่ไร้กังวลแบบนี้ พวกคุณปรารถนาไหม ยินดีต้อนรับมาพูดคุยความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ วิดีโอในตอนนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบวิดีโอของฉันกดไลค์และติดตาม ตอนหน้าเจอกันใหม่ อย่าให้พลาด รออีกสามชั่วโมงหลังจากนี้ไฮเกอร์เริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เตรียมตัวไปเก็บเกี่ยวไฮไลท์ของวันนี้มองเห็นได้จากระยะไกลอุปกรณ์ตกปลาลอยอยู่บนผิวน้ำทะเล พี่เสื้อแดงที่นั่งอยู่หัวเรือเตรียมพร้อมมานานแล้วเขาตักโฟมขึ้นมาอย่างคล่องแคล่วจากนั้นมือซ้ายก็ดึงสายเบ็ดอย่างแรงหลายครั้งด้วยประสบการณ์การจับปลาหลายปีพี่เสื้อแดงมั่นใจว่าอุปกรณ์ตกปลานี้ได้ปลาตัวใหญ่แล้วจึงส่งสัญญาณให้พี่ชายทะเลหยุดเรือเพื่อดึงอวนขึ้น พี่หนวดในฐานะหนึ่งในผู้ริเริ่มการตกปลาแน่นอนว่าไม่อาจปฏิเสธหน้าที่ในการดึงอวนเขาเดินตามสายเบ็ดไปเรื่อย ฮ่าฮ่าแต่สายเบ็ดกลับพันอยู่กับแนวปะการังต่าง ฮ่าฮ่าทำให้พี่หนวดต้องเจอกับความยุ่งยากไม่น้อยเขาต้องแกะสายเบ็ดที่พันกันยุ่งเหยิงอยู่ตลอดเวลายิ่งเข้าใกล้เยือก จุดที่สายเบ็ดเกี่ยวอยู่ยิ่งคดเคี้ยวซับซ้อน แต่ผมชื่นชมความสามารถของพี่หนวดมาก เขาดำน้ำมาเกินหนึ่งนาทีแล้ว ดูเหมือนจะไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยถ้าเป็นผมคงขึ้นมาหายใจนานแล้วปลายสายที่เกี่ยวกับตะขอถูกหาเจออย่างรวดเร็วสายเบ็ดพาพี่หนวดไปยังหน้าผาปะการังขนาดใหญ่ เมื่อกล้องเริ่มชัดเจนขึ้น ปลาการังลายเสือขนาดใหญ่ตัวหนึ่งซ่อนตัวอยู่นิ่งๆในถ้ำของแนวปะการังยิ่งพี่หนวดดึงสายเบ็ดให้แน่นขึ้นปลาการังลายเสือก็ยิ่งดิ้นรนอย่างรุนแรงแต่ก็ยังไม่ยอมออกจากถ้ำแต่สุดท้ายก็ไร้ประโยชน์ เสือโคร่งที่เหนื่อยล้า ทำได้เพียงอ้าปากกว้าง ให้พี่หนวดทำตามใจชอบ ดูท่าทางแล้วน้ำหนักของเสือโคร่งตัวนี้น่าจะไม่น้อย เด็กบนเรือก็ลงไปในทะเล จัดท่าทางถ่ายรูปกับเสือโคร่ง ได้ยินเสียงหายใจหนักๆของพี่หนวด ก็รู้เลยว่าการจับเจ้าตัวใหญ่ที่อ้วนท้วนเหมือนเสือมันเหนื่อยแค่ไหนพี่ไห่ใช้มือจับที่เหงือกของปลาเสือถึงจะกล้าดึงมันขึ้นเรือเพราะปากกว้างเหมือนเสือของมันเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม ถ้าพลาดนิดเดียวก็อาจเกิดอันตรายถึงเลือดตกยางออกได้ดูสิว่าไห่เกอก็ไม่กล้ายื่นมือไปเอาตะขอออกจากปากเสือก็รู้แล้ว เพื่อความปลอดภัยใช้ฟันกัดสายเบ็ดให้ขาดไปเลยดีกว่าดูสิ มือที่ไห่เกอจับปลาเสือเมื่อกี้ ถุงมือยังถูกกรีดเป็นสองรูเลย นี่มันเกินไปแล้วนะ พี่เสื้อแดงข้างๆก็ไม่ได้นิ่งเฉยเขารีบเก็บอุปกรณ์ตกปลาอันแรกให้เรียบร้อย แล้วมุ่งหน้าไปยังจุดจับปลาถัดไปพี่เสื้อแดงตรวจสอบสายเบ็ดดูว่าอุปกรณ์ตกปลามีปลาติดหรือไม่ส่วนเด็กก็รีบม้วนสายเบ็ดอย่างไม่หยุดพักเมื่อยืนยันว่าได้งานแน่นอนแล้วรีบหยุดเรือและปิดเครื่องยนต์ทันที พี่หนวดใส่หน้ากากดำน้ำแล้วเริ่มดำน้ำลงไปการประสานงานของทั้งสี่คนราบรื่นไม่มีสะดุดหากไม่มีการร่วมมือที่ยาวนาน คงไม่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นเช่นนี้พี่หนวดชื่นชมความงามใต้ทะเลไปพร้อมกันขณะที่ปลดสายเบ็ดที่พันอยู่กับแนวปะการังต่างๆยาวต่อเนื่องหลายสิบเมตรในโลกใต้ทะเลที่ซับซ้อน พี่หนวดดูเหมือนจะคุ้นเคยกับสิ่งนี้แล้วไม่เพียงแต่ต้องมีทักษะการกลั้นหายใจที่ดีแต่ยังต้องมีความอดทนและทักษะการว่ายน้ำที่ขาดไม่ได้ครั้งนี้เจ้าเสือเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ในพริกไทยภูเขากับเห็ดขนาดยักษ์ย้ายแต่ดูจากสภาพที่มันเหนื่อยล้าเต็มที เหมือนว่าตอนที่มันกินปลาดาวแดงตัวนั้น มันก็ทำให้ตัวเองหมดแรงไปด้วย จนถึงตอนนี้ ไม่ว่าพี่หนวดจะพยายามดึงหรือหมุนยังไง เสือตัวนี้ยังคงนิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้แต่การดิ้นรนเพียงเล็กน้อยก็ไม่มี เสือตัวนี้ใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้มาก เพื่อป้องกันไม่ให้เสือตัวนี้รู้วิธีเอาตัวรอด เด็กฉลาดมากที่ถือสวิง แล้วจับมันไว้ได้ทันที จากนั้นเขาก็ใช้ทักษะที่ชำนาญ ลากสวิงอย่างเต็มกำลังไปยังเรือลำเล็ก ต้องยอมรับเลยว่าเด็กคนนี้มีฝีมือจริงๆ พี่ไห่บนเรือก็ช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่ รับอวนจากมือมาอย่างคล่องแคล่ว เห็นได้ชัดว่าเจ้าปลากระรังเสือตัวนี้ใหญ่มาก จนเต็มอวนไปหมด ขณะที่พี่ไห่กำลังแกะเบ็ดออกจากปลา เด็กที่เหนื่อยล้าก็นั่งพักอยู่หัวเรือ การจับปลากระรังเสือตัวใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนว่าพี่ไห่ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก ดูจากสายตาน่าจะหนักประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโล ปลากระพงขนาดสิบกว่ากิโลกรัมสายพันธุ์เสือขาว ถูกสายเบ็ดลากไปตามทาง ดูเหมือนหมดอาลัยตายอยาก ทำให้รู้สึกสงสารจริงๆ แต่จะโทษใครได้ล่ะ ก็ต้องโทษตัวเองเท่านั้น มีปากที่โลภมากและไม่รู้จักพอ แต่ถ้าอยากจะจับปลากระรังเสือที่มีราคาแพงแบบนี้ แน่นอนว่าต้องลงทุนสักหน่อย วันนี้ก่อนที่พี่ไหจะออกไปล่าปลากระรังเสือ ต้องเตรียมเหยื่อที่ปลากระรังเสือชอบกินที่สุด พี่ไหกำลังดำน้ำลงไปใต้ทะเล เขากำลังจะนำกับดักที่เตรียมไว้ล่วงหน้ามาใช้งาน เขาเดินวนรอบกับดักปลา พบว่ามีปลากลุ่มหนึ่งติดอยู่ข้างในแล้ว หรือว่าปลาพวกนี้จะถูกใช้เป็นเหยื่อล่อปลาเสือ นี่มันฟุ่มเฟือยเกินไปหรือเปล่า แต่พี่ไหไม่สนใจเรื่องพวกนี้ สิ่งสำคัญคือต้องย้ายปลาอิคลิโอซอรัสขึ้นเรือก่อน เขาลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วเรียกเพื่อนมาช่วย พร้อมนำเชือกมาผูกปลาอิคลิโอซอรัสไว้ ในขณะที่เพื่อนบนเรือช่วยดึงเชือกให้แน่น ไฮเกอร์ก็พยายามดันปลาอิคลิโอซอรัสจากใต้ทะเลขึ้นมา อย่าคิดว่ามันดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่ในความเป็นจริงมันทั้งเสียเวลาและใช้แรงมาก โดยเฉพาะตอนที่ต้องดึงปลาอิคลิโอซอรัสขึ้นเรือ ต้องใช้หลายคนร่วมแรงร่วมใจ ถึงจะดึงมันขึ้นเรือประมงได้ พี่ให้ใช้ปากแก้ปมเชือกที่ปากถุงจับปลา ขณะที่เพื่อนร่วมทีมช่วยยกปลาอีกด้านของถุง ปลาทั้งหมดในถุงจับปลา พุ่งไปรวมกันที่ฝั่งพี่ให้ทันที ไม่นานปลาทั้งหมดก็ถูกเทลงในห้องเก็บของบนเรือ พี่ให้หยิบปลาน้ำหนักประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีดขึ้นมาอย่างง่ายดาย ปลาสีน้ำเงินถูกปล่อยกลับลงทะเล ไม่ใช่เพราะพวกมันยังไม่โตเต็มวัย แต่เพราะพวกมันไม่คู่ควรที่จะเป็นเหยื่อของปลายักษ์ พี่ไหหยิบโฟมที่ผูกสายเบ็ดไว้ พร้อมกับตะขอเบ็ด นี่คืออุปกรณ์ตกปลายักษ์ย้ายของวันนี้ พี่เสื้อแดงเริ่มเลือกปลาในห้องเรือ ปลาตัวใหญ่ถูกดึงขึ้นมาเป็นปลากระรังดาวแดงที่สีสันสดใสหลายตัวไฮก็หยิบเบ็ดตกปลาขึ้นมา แล้วเกี่ยวเบ็ดตรงสันหลังของปลากระรังดาวแดงปลากระรังดาวแดงเจ็บจนดิ้นหนีทันที แต่ สุดท้ายก็ไม่สามารถหนีความโหดเหี้ยมของไฮเกอร์ได้จากนั้นพี่เสื้อแดงหยิบปลาตะเพียนตะวันออกที่ยังดิ้นรนอยู่ พร้อมกับสายเบ็ดและโฟมที่มัดไว้ด้วยกันแล้วโยนลงทะเลไปพี่ไห่ช่างใจป้ำจริงๆถึงกับใช้ปลาตะเพียนตะวันออกที่ราคาไม่เบามาเป็นเหยื่อล่อเสือแบบนี้โชคดีที่พี่ไห่อยู่ที่ฟิลิปปินส์ตกปลาเนื่องจากประเทศของเราได้จัดให้ปลาเก๋าดาวตะวันออกในธรรมชาติเป็นปลาที่ได้รับการคุ้มครองและได้มีการห้ามจับปลาชนิดนี้อย่างเข้มงวดดังนั้นปลาเก๋าดาวตะวันออกในธรรมชาติจึงกลายเป็นปลาสายพันธุ์ที่หายากปลาเก๋าดาวตะวันออกขนาดพอเหมาะแต่ละตัว ก็ถูกพี่ไห่นำมาใช้เป็นเหยื่อล่อเหมือนกับเสือเมื่อเจอปลาตัวใหญ่หน่อย ก็จะโยนมันกลับไปที่ห้องเรือเพราะแม้ว่าเสือจะเป็นนักล่าที่ดุร้าย พวกมันจะกลืนเหยื่อทั้งตัวแทนที่จะกัดกิน ถ้าพวกมันคิดว่ากลืนปลาไม่ลง จะไม่รบกวนแน่นอนพี่ไห่ปล่อยเครื่องมือจับปลาไปหกชิ้นติดต่อกันตอนนี้สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือการได้ดื่มกาแฟบนเรืออย่างสบายใจกาแฟจิรง กินขนมปังเป็นมื้อกลางวัน ระหว่างรอ ทั้งสี่คนพูดคุยและหัวเราะดูเหมือนทุกคนจะมีความสุข ไม่แบ่งแยกอายุไม่สนใจลำดับญาติความสุขก็ง่ายแบบนี้